วัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน สวัสดีจ้าสวย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าน้องเนยหอมกินข้าวนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีค่ะ พอแล้วจะกินข้าวอันนี้หนูมีจ้าเอาหนูกินข้าวค่ะหนูหยิบกินเองนะคะ กินเองได้เลยนะคะ ปิ้งไก่ค่ะ
ปี้
จ้าปิ้งไก่ค่ะหนูเก่งไหมคะ เก่งค่ะหนูกินข้าวเองได้เลยนะคะ วันนี้หนูกินข้าวกับปิ้งไก่ปิ้งไก่นะคะปิ้งไก่ค่ะ <laughs> ปิ้งไก่ คือปิ้งไก่มาป้อนหลานจากพี่น้อง หลานสาวคนสวย หอมเลยหอม กินข้าวด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูพี่ฟาโล ฟาโลออกมาแล้ว ออกมาวิ่งเล่นแล้วอยู่หน้าบ้าน อืมเดี๋ยวอยากพาไปเบิ่งฟาโลเด้ อย่าก็กินด้วย อร่อยจังเลยไก่ย่าง ไก่ย่างอร่อยจังเลยค่ะปิ้งใหม่ๆนะคะ กินไข่เล่นก็ได้ อายกขึ้นยกขึ้นโชว์หน่อยยกขึ้นโชว์หน่อย ยกขึ้นโชว์ไข่ ปิ้งไก่ค่ะปิ้งไก่ อร่อยจังเลยค่ะ แซ่บแซ่บอ่ะแซ่บแซ่บ กินดีปะ หนูสิไปใส่ จ้าหนูอิ่มแล้วนะคะอ่ะจ้าจ้าหนูอิ่มแล้วอ่ะสวัสดีค่ะ ยิ้มหวานด้วย bye bye ก่อน bye bye จุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บเด้อค่ะพี่น้อง หลานสาว มั่วจะเล่น ห่วงเล่นหลาย เก่งจังเลยค่ะท่านผู้ชม กินน้ำเองได้นะคะ อืมเก่งค่ะเก่ง มาให้ตัวเองด้วยค่ะ กินน้ำเยอะนะคะ อืมเก่งค่ะเก่ง ไปตลาดกับคุณย่าแล้วค่ะ bye bye ด้วย bye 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 ก่อน bye bye ค่ะ